แจก Indicator ช่วยตี Demand Supply Zone Order Block และ FVG โดยอัตโนมัติ พร้อมวิธีติดตั้ง ใครที่เป็นสายฟรี พลาดคลิปนี้ไม่ได้โดยเด็ดขาดนะครับ คำเตือน การลงทุนมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลให้รอบคอบก่อนตัดสินใจลงทุน การซื้อขาย Forex และ CFD มีความเสี่ยงสูง ทาง 1Trader ไม่มีส่วนในการชี้นำ แนะนำชักชวนให้ลงทุน และไม่มีการระดมทุนโดยเด็ดขาด สำหรับท่านใดนะครับที่ใช้ Demand Supply Zone Order Block และ FVG นะครับในการเทรด วันนี้ผมมี Indicator ดีๆ มาแจกกันนะครับ จากภาพนี้นะครับคือ Indicator ที่ใช้ตีโซน FVG Order Block Demand Supply Zone โดยอัตโนมัติ โดยที่ทุกท่านไม่จำเป็นต้องตีเองเลยแม้แต่น้อยนะครับ หน้าตาของมันจะเป็นดังนี้ จากภาพเนี่ยจะสังเกตว่าเนี่ยโซนสีชมพูโซนนี้นะครับก็คือ bearish FVG นะครับหรือโซนสีส้มๆโซนใหญ่ๆนี้นะครับก็คือ Order Block นะครับเป็นแบบ bearish นะครับผมอย่างตรงนี้นะครับสีชมพูอ่อนๆนะครับก็คือ Supply Zone นั่นเองนะครับอย่างตรงข้างล่างนี้นะครับก็เป็น bullish order block นะครับผมนะส่วนทางด้านตรงนี้นะครับจุดสี่เหลี่ยมนะครับใหญ่ๆ อันนี้ก็คือ bullish FVG นะครับผม จะสังเกตว่าทุกโซนเนี่ย ทั้ง order block นะครับ demand supply zone รวมไปถึง FVG นะครับ indicator ตัวนี้ตีให้เองโดยอัตโนมัตินะครับไม่ต้องทำอะไรทั้งสิ้นนะครับและที่สำคัญนะครับวันนี้ผมแจกทั้ง indicator และ template เลยนะครับติดตั้งตามขั้นตอนผมปุ๊บเนี่ย ใช้ได้ทันทีนะครับไม่ต้องมีการเซตค่าอะไรให้ยุ่งยากนะครับแค่ทำตามขั้นตอนในคลิปนี้เท่านั้นนะครับไปดูกันเลย โอเคครับตอนนี้เราอยู่กับ Indicator และ Template ที่เราจะนำมาแจกกันวันนี้นะครับ Indicator ตัวนี้นะครับผมเป็น Indicator ใน MT4 เท่านั้นนะครับย้ำอีกครั้งนะครับใน MT4 MT5 ใช้ตัวนี้ไม่ได้นะครับท่านใดที่เปิดคลิปนี้อยู่นะครับและอยากติดตั้งตามนะครับต้องไปทำการติดตั้ง MT4 ของโบรกเกอร์นั้นๆก่อนนะครับท่านใช้โบรกไหนนะครับก็ไปโหลด MT4 บนคอมของโบรกเกอร์นั้นๆได้เลยนะครับ เมื่อท่านติดตั้ง MT4 เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูวิธีติดตั้งนะครับก่อนอื่นเนี่ยก่อนที่เราจะไปดูวิธีติดตั้งเนี่ยเรามาดูหน้าตาของมันกันก่อนนี่ จุดนี้เห็นไหมครับถ้าเป็นโซนสีฟ้าสว่างๆแบบนี้นะครับมันคือ FVG นะครับถ้าเป็นโซนสีน้ำเงินนะครับซึ่งมีกรอบสีดำอยู่ตรงนี้นะครับมันคือ order block นะครับผมแล้วก็ถ้าเป็นโซนสีเขียวอ่อนๆนะครับมันคือ demand zone นะครับผมแล้วก็ถ้าเป็นโซนสีฟ้าเข้มๆนะครับก็เป็นตัว order block เช่นเดียวกันนะครับนี่ มันจะมีหลายสีนะครับอ่ะไปดูสีชมพูกันบ้างนะครับถ้าเป็นชมพูอ่อนนะครับมันคือ order block นะครับถ้าเป็นชมพูเข้มๆนะครับอยู่ตรงกลางแท่งเทียนแบบนี้มันคือ FVG นะครับแต่ถ้ามันเป็นโซนสีส้มๆมีขอบสีดำๆแบบนี้นะครับมันก็คือ order block นั่นเองนะครับผมอ่ะมีตรงไหนอีกนี่ถ้ามันเป็นสีชมพูเข้มๆตรงนี้นะครับมันก็คือ order block นะครับอ่ะผมทำการเซตค่าสีให้มันแตกต่างกันนะครับเราจะได้ รู้ว่ามันคือแนวต้านหรือแนวรับนะครับ ถ้าเป็นแนวต้านเนี่ยมันจะประกอบไปด้วยสีชมพู สีชมพูอ่อนนะครับ แล้วก็สีส้มสีแดงนะครับ ถ้าเป็นแนวรับเนี่ยมันจะเป็นสีฟ้าอ่อนนะครับ แล้วก็ตัวสีเขียวอ่อนนะครับ แล้วก็ฟ้าเข้มนะครับผม แล้วก็ อ่ะมีแค่นี้นะครับผม ถ้าเป็นแนวต้านเนี่ยเป็นสีโทนสีชมพูสีแดง ถ้าเป็นแนวรับเป็นโซนสีฟ้าสีเขียวนะครับจำแค่นี้พอนะครับ Indicator ตัวนี้เนี่ยจะทำหน้าที่ตีโซนให้เราอัตโนมัตินะครับ มันสามารถใช้ได้ทุก time frame เลยนะครับ ไปดู time frame day ก่อนนะครับ time frame day นี่จุดนี้ ผมซูมไปใกล้ๆนะครับ จุดนี้ปึ๊บปึ๊บ นี่ชุดนี้นะครับ อย่างราคาเมื่อเช้านะครับ จุดนี้เนี่ย จุด โซนแดงๆโซนนี้นะครับ โซนใหญ่ๆสี่เหลี่ยมเนี่ย มันก็คือตัว order block ใน time frame day นะครับ โซนสีแดงโซนนี้นะ ดังนั้นเนี่ย เมื่อราคาเนี่ยขึ้นมา test order block โซน time frame day นะครับ มีโอกาสให้ราคาของกราฟเนี่ยปรับตัวลงได้นะครับผม ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยต้องดูเทรนประกอบด้วยนะครับ อย่าเชื่อ indicator อย่างเดียวนะครับ เรามาดู H4 กันบ้างนะครับ H4 ปุ๊บ นี่H4 ครับ เรามาดูใน time frame H4 กันบ้าง เห็นไหมครับ เราใช้ได้ทุก time frame เลย H4 เนี่ยมีการขึ้นมาโดน order block ตรงนี้นะครับ นี่โซนสีนี้นะครับ โซนสีแดงเข้มๆนี้นะครับ เอ้ย โซนสีส้มนี้นะครับ ทำให้มีการปรับตัวลงนะครับ นี่เห็นไหมครับ แล้วก็ถ้าสังเกตดีๆเนี่ย มันจะมีจุดเหลืองๆตรงนี้นะครับ จุดเหลืองๆโซนเนี้ยมันบ่งบอกว่ามันได้เข้าสู่ ตัว order block แล้วนะครับผม แล้วมันก็จะมีการ ขึ้นโซนเหลืองๆให้เรารู้นะครับ ว่ามันกำลังเข้าสู่ order block แล้วนะ มีโอกาสที่กราฟจะนะครับโดนโซนนี้นะครับกดลงมานะครับผมนี่ตรงนี้เป็นแบบนี้นั่นเองนะครับ โอเค ต่อไปมาดู H1 กันบ้างนะครับนี่เห็นไหมครับกราฟ time frame H1 เนี่ยก็จะมีโซน order block FVG แล้วก็Demand Supply Zone เป็นของตัวเองนะครับ เมื่อเราเปิดกราฟ time frame ไหนขึ้นมาเนี่ย ตัว indicator ตัวนี้นะครับก็จะทำการตีโซนให้เราเองโดยอัตโนมัตินะครับผม โอเคครับ ทีนี้เนี่ยเมื่อเรารู้รูปร่างหน้าตานะครับของมันกันไปแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูวิธีการติดตั้งกันนะครับ ท่านใดที่ต้องการจะใช้ indicator ตัวนี้นะครับย้ำอีกทีนะครับต้องเป็น MT4 บน Windows นะครับบน Windows เท่านั้นนะครับอ่ะโอเคครับ เราไปดูวิธีติดตั้งบน MT4 ใน Windows กันก่อนเลยนะครับ โอเคครับ เรามาดูขั้นตอนการติดตั้ง Indicator ตัวนี้กันนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ให้ทำการเข้าลิงก์ bit.ly/indifree1 นะครับ เพื่อดาวน์โหลดไฟล์กันก่อนนะครับ bit.ly นะครับ /indifree1 นะครับ เลข 1 ตรงนี้นะครับ ใครที่ดูวิดีโอนี้อยู่นะครับ สามารถพิมพ์ตามนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตคัดลอกลิงก์นี้นะครับ ส่วนท่านใดนะครับที่ไม่ได้ดูวิดีโอนะครับ สามารถ ดูในช่องรายละเอียดวิดีโอด้านล่างได้นะครับ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ สามารถกดเข้าไปได้เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวผมขออนุญาตพิมพ์ลิงก์สักครู่นะครับ นี่ ใช้เบราว์เซอร์อะไรโหลดก็ได้นะครับ ส่วนตัวแล้วผมใช้ Google Chrome นะครับ ผมก็พิมพ์เข้าไปนะครับ bit.ly นะครับ /indifree แล้วก็เลข1นะครับ พิมพ์เสร็จนะครับ ก็กด enter เข้าไปนะครับปึ๊บ ทีนี้เนี่ยมันจะขึ้นว่านะครับ อันนี้คือตัวอย่างไฟล์นะครับ ให้ทุกท่านกดตรงนี้นะครับ continue to destination นะครับผมกดเข้าไป1ทีนะครับปุ๊บเราจะเข้าสู่หน้าดาวน์โหลดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับหน้านี้คือหน้าดาวน์โหลดนะครับ ให้เรานะครับเอาเมาส์เลื่อนไปที่มุมบนขวานะครับ จะเจอลูกศรที่เป็นลูกศรชี้ลงนะครับ จะขึ้นว่าดาวน์โหลดตรงนี้นะครับ กดเข้าไป1ทีนะครับปุ๊บนี่ ตรงนี้เนี่ยไม่ต้องตกใจนะครับ มันจะเขียนว่า Google Drive ไม่สามารถสแกนไฟล์นี้เพื่อตรวจหาไวรัสได้นะครับ เหตุผลที่ขึ้นอย่างนี้ก็เพราะว่าตัว Google Drive เนี่ยมันไม่สามารถสแกนไฟล์ที่มีขนาดใหญ่มากๆได้นะครับผม ดังนั้นเนี่ย มันก็เลยขึ้นเตือนว่าถ้าไฟล์นี้มีไวรัสนะครับ Google Drive นะครับจะไม่รับผิดชอบนะครับ เพราะว่ามันไม่สแกนหาไวรัสให้นะครับผมดังนั้นเนี่ย ไม่ต้องห่วงนะครับ มันแค่ขึ้นเตือนเฉยๆว่า Google Drive สแกนให้ไม่ได้นะครับ เราก็ต้องยอมรับความเสี่ยงเองนะครับ แน่นอนว่าปลอดภัยนะครับผมยืนยันเลยว่า Indicator ตัวนี้ไม่มีไวรัสนะครับ ผมใช้มาตลอดนะครับ ใช้ได้ปกติดีนะครับผมกดดาวน์โหลดต่อไปได้เลยนะครับปุ๊บนะครับ รอสักครู่นะครับ เมื่อดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ เราจะได้ไฟล์ที่มีชื่อว่าไฟล์นี้นะครับ template and indicator free นะครับผมIndicator free นะครับ ให้เราเนี่ยทำการเปิดไฟล์นี้ขึ้นมานะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูขั้นตอนถัดไปนะครับปุ๊บนี่นะครับ เราจะได้ไฟล์นี้นะครับโฟลเดอร์ที่เป็นรูปสมุดสมุดเนี่ยนะครับ ที่เป็นรูปสัญลักษณ์สมุดหนังสือซ้อนๆกันนะครับ ให้ทำการคลิกขวาที่ไฟล์ที่เราดาวน์โหลดมานะครับ แล้วก็กด extract to template and indie free นะครับ กดตรงนี้นะครับผม เมื่อเรากดแล้วเนี่ย จะเป็นการแตกไฟล์นะครับผม ไฟล์เนี่ยตอนแรกมันอยู่รวมกันอยู่นะครับ เราจะทำการแตกไฟล์มันออกมานะครับ เมื่อแตกไฟล์เสร็จแล้วเนี่ย เราจะได้โฟลเดอร์นี้นะครับ นี่ตรงนี้นะครับ จุดที่เมาส์ผมชี้อยู่นะครับ คือโฟลเดอร์ที่เราได้ออกมาหลังจากที่แตกไฟล์เสร็จแล้วนะครับ ให้เราไปที่ขั้นตอนที่ 2 ได้เลยนะครับ เราจะทำการลากคลุมไฟล์ทั้ง 2 ไฟล์นี้นะครับ ที่อยู่ในโฟลเดอร์เนี่ยที่เราแตกออกมาเนี่ยทั้งไฟล์ MQL4 และไฟล์ template นะครับ ให้เราลากคลุมเลยแล้วก็คลิกขวานะครับ กด Copy เอาไว้นะครับผมCopy ทั้ง2โฟลเดอร์ที่แตกออกมาเอาไว้ก่อนนะครับ เมื่อเรา Copy เสร็จแล้วเนี่ย ให้เรานะครับไปดูขั้นตอนที่ 3 นะครับปุ๊บเข้า MT4 นะครับ อาจจะเป็น MT4 ของ XM นะครับ Tickmill หรืออะไรก็ได้นะครับ ขอให้เป็น MT4 นะครับ ให้เราเข้า MT4 และกด คำว่าไฟล์นะครับที่อยู่มุมซ้ายของโปรแกรมนะครับ เลื่อนลงมานะครับ เลือกที่ Open Data Folder นะครับผม เมื่อ Open Data Folder ครับ เจอแล้วนะครับ ให้ทุกท่านนะครับ คลิกเข้าไป 1 ครั้งนะครับผม ทีนี้เราจะได้ทำการเปิดโฟลเดอร์นะครับของตัว MT4 ขึ้นมาแล้วนะครับ นี่สู่ขั้นตอนที่ 4 กันเลยนะครับ ขั้นตอนที่ 4 เนี่ย เมื่อเราเปิดโฟลเดอร์ Data ของ MT4 ขึ้นมาแล้วนะครับ ให้เราทำการคลิกขวาที่พื้นที่ว่างๆนะครับ แล้วก็กด Paste นะครับผมเพื่อวางโฟลเดอร์ที่เรา Copy เอามานะครับผม เราจะทำการวาง Copy เอ้ย วางโฟลเดอร์ที่เรา Copy ไว้นะครับ ทั้ง2โฟลเดอร์ลงณตำแหน่งนี้ทันทีนะครับ คลิกขวาที่ตำแหน่งว่างๆแล้วก็กด Paste นะครับผม ทีนี้เนี่ย ตอนเรากด Paste เนี่ยมันจะขึ้นหน้าต่างให้เรายืนยันนะครับ ให้เรากด Confirm หรือว่ากดcontinue ได้เลยนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ มัน ไม่ต้องกลัวว่าไฟล์ MT4 จะมีการเสียหายนะครับ มันสามารถทับกันได้นะครับ ผมกดโอเค continue ได้เลยนะครับ ต่อไปเนี่ยเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายเลยก็คือขั้นตอนที่ 5 นะครับ ขั้นตอนที่ 5 เนี่ย เมื่อเราลงไฟล์เสร็จแล้วปุ๊บเนี่ย เราจะต้องปิดและเปิด MT4 ขึ้นมาใหม่นะครับ แล้วทำการคลิกขวาที่กราฟนะครับ คลิกขวาที่กราฟเปล่าๆเนี่ย แล้วก็เลือก Template Z slash Demand Supply and Order Block นะครับผม หลังจากนั้นเนี่ย ให้เรากดที่แถบมุมขวาด้านล่างตามภาพนี้นะครับ นี่ตามภาพนี้นะครับ แล้วก็ติ๊กช่อง Order Block และ FVG ที่อยู่มุมขวาบนนี้นะครับ ติ๊กแค่ทีเดียวนะครับ ให้มันเป็นรูปเนี่ยดอกจันเนี่ย ติ๊กแค่อย่างละ 1 ทีนะครับผม เราก็จะได้ Indicator ที่ดู Demand Supply Zone Order Block และ FVG โดยอัตโนมัติเรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ เมื่อเราลงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เราปิดและเปิด MT4 ขึ้นมาใหม่นะครับ เมื่อเราเจอกราฟเนี่ย สมมุติว่ามันเป็นกราฟอื่นอยู่นะครับ อาจจะเป็นกราฟนี้นะครับ ให้เราทำการคลิกขวาที่พื้นที่ว่างนะครับ แล้วก็กด Template ให้เลือกที่มันเขียนว่า Z underscore slash demand supply and order block นะครับ กดตรงนี้ปุ๊บนี่เห็นไหมครับ เราจะได้ template ที่เป็นอันเดียวกับที่ผมมานำเสนอให้ตอนต้นคลิปแล้วนะครับ จะโชว์ demand supply และ order block นะครับ ที่ทำการตีให้เรียบร้อยนะครับ ทุก time frame เลยนะครับนี่เห็นไหมครับ ตั้งแต่ M5 ก็ใช้ได้นะครับ M1 ยังใช้ได้เลยนะครับผม มันจะตี demand supply zone และ order block ให้อัตโนมัตินะครับรวมไปถึง FVG ด้วยนะครับ โอเค นี่ แล้วก็ด้านแถบด้านขวานี้นะครับ อย่าลืมนะครับ ให้ติ๊กคำว่า order block นะครับ และ FVG นะครับคำว่า OB และ FVG นี้นะครับ ต้องติ๊กด้วยนะครับผม ติ๊กแค่ทีเดียวนะครับ ถ้าติ๊ก 2 ทีเนี่ยปุ๊บเนี่ย มันจะเป็นโซนเก่านะครับ มันจะมีโซนเก่าโผล่มา ซึ่งเราจะไม่ใช้นะครับ เราจะใช้แค่โซนเดียวเท่านั้นนี่แค่นี้นะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ Indicator ที่สำหรับตี Demand Supply Zone และ Order Block ฟรีนะครับ ท่านใดที่ไม่ทันนะครับผม ท่านใดที่ตามไม่ทันก็สามารถนะครับย้อนกลับไปดูนะครับผม เดี๋ยวผมจะส่ง เอ้ย เดี๋ยวผมจะใส่ขั้นตอนนะครับ ในรายละเอียดวิดีโอนี้ไว้นะครับ แล้วจะส่ง เอ้ย แล้วจะใส่ลิงก์ดาวน์โหลดไว้ให้ด้วยนะครับผม สามารถกดเข้าไปดูได้นะครับสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ มีสิ่งดีๆมาแจกแล้วนะครับ ใครที่ชอบนะครับ กดไลค์ กดแชร์วิดีโอนี้ได้นะครับ กดคอมเมนต์เป็นการขอบคุณได้นะครับผม สวัสดีครับ
เพื่อไม่ให้พลาดข้อมูลข่าวสารจาก 1Trader ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง 1Trader ด้วยนะครับ